แล้วสุ่มมาเจอด่านใหม่ด้วยฮะ มีด่านใหม่ด้วย ด่านใหม่ ด่านใหม่ ยังไม่ค่อยรู้ทางเลย ยังไม่ค่อยรู้ทางก็โดนยิงบิดซะ เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cat Order เช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Valorant ครับผม มา มาเล่น ผมอยู่ในโหมด deathmatch ครับผมนะ วันนี้ โอ้โห วันนี้เราจะมาฝึกฝีมือกันสักหน่อยฮะไม่ได้เล่นโหมด deathmatch มาสักพักหนึ่งสักสักพักหนึ่งฮะ สักพักหนึ่งแล้วแหละ <laughs> หลัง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  มา วันนี้เราจะมาเล่นโหมด deathmatch กันสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมอยากจะฝึกฝีมือขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะฮะ มาดูกันว่าผมจะเก็บ S จากโหมด deathmatch ได้ไหม มา ผมได้ Viper เหรอ โอ้โหแจ่มอยู่นะ ดง โดน โอเค เขาอยู่เฉยนะ เมื่อกี้ ผมไม่ผิดนะ <laughs> เขาเฉยเอง ข้างบน ข้างบนฮะ อยู่ข้างบนปะน่าจะ น่าจะอยู่นะ อือหืออะไรวะ <laughs> มือไม่เร็วพอฮะ ไป ที่หนึ่งไม่ไหว โดน โดนไหม ฟินิก ฟินิก ฟินิกดาว โอ้โห ทำไมเป็นเรา ผมรู้สึกว่าผมต้องเปลี่ยนปืนนะโอ้โห <laughs> มือไม่ไหวพอ ผมว่า ผมรู้สึกว่าตึงๆอยู่ฮะ ไม่เป็นไรตาแรก ชิวๆไปก่อนฮะ เกมนี้มันเดินช้าไม่ได้เลยผมว่า ต้องฟังเสียงนะฮะ ซ้ายขวาหน้าหลัง นี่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 ไง มันเปลี่ยนปืนไม่ได้เลยวะ นั่นไง โอ้โห จะเก็บผ้าได้ปะเนี่ย ต้องฝึกฮะ เรื่องนี้เราต้องฝึกเนาะ ไม่มีใคร ไม่มีใครเป็นเลย <laughs> มือไม่ไหวพอ ซ้ายขวาหน้าหลังวะ วะ อยู่หัว โอ้โห อะไรวะ คือเมื่อกี้ผม ผมก็เล็งโดนอยู่นะ เอ๊ะ หรือว่า หรือว่า ว่าตอนนี้เราจะเก็บเอสได้อีกไหมเนี่ย เอสอะ ซ้ายหรือขวาวะ โดน อยู่นู้นโดน อือหืออยู่ข้างนอกวะ อยู่ข้างนอก <laughs> มันเอาอะไรยิงวะน่ะ โอ้ลูกปืนพก โอ้โห โคตรแสบ แสบไปถึงซวงฮะ เกมนี้เดินช้าไม่ได้เลยฮะ นี่ อยู่นี้ ข้างหูเลย ท่านผู้ชมได้ยินไหมฮะ ดูเสียงปืนแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังโอ้ โอ้สไนจ้า นี่สไนจ้า หลังหน้าหลัง เฮ้ย ผมลองเอาไปเล่นบ้างดีกว่าฮะ ไป ผมเห็นเขาเล่นกันเลย ไม่ ไม่ ไม่แม่นเลย <laughs> วันนี้ที่อะไรวะ โอ้โห ล่วง ได้ ได้ปะได้ปะได้ปะ ได้ปะ ไซเฟอร์คิว หลังหลังหลัง โดน Phoenix down หลังมันเข้าฮะเมื่อกี้ มัน มันต้องกดเล็งเหรอระยะนี้ผมว่าไม่ต้องกดเล็งก็ได้นะ นี่ โอ้โหปืนพก โอ้โหยังจะโดนอีก <laughs> แม่นเกิน แม่นเกิน เอาวะ แล้ว ผมต้องจัดท่าใหม่แหละ <laughs> โอ้ เอาหน่อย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  ซ้ายขวาหน้าหลัง ล่างมี นั่นเนี่ยเพิ่งออกไป โดน เห็นเห็นมือ Viper แล้วแบบ เรา โอ้โหมือมือมา ว้าข้างหู เต็มหูไปเลยจ้า เต็มหูไปเลยจ้าเต็มหูไปเลยจ้า มาจ้าซ้ายขวาหน้าหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่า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 ง ว้า หลังก็มา มันต้องมีสักแมตช์แหละที่ผมได้ โอ้โหนี่ไง คนนี้อีกแล้ว เสกอีกแล้ว นางดักรออยู่อย่างนี้เลยอะ โอ้ นางเล่นนางมาฝึกปืนพกใช่ไหม ไม่ได้ปะ ทำไมไม่โดนวะ ยอมใจ ทำไมไม่โดนน่ะ นายใส่พระอะไรนั่นนายใส่พระอะไรฮะ <laughs> เฮ้ย เรารู้นะ เรารู้นะ ผมลองไปเล่นปืนนี้ดีกว่า ลองไปเล่นปืนนี้ด้วยฮะ เหลืออีกสิบ what what ไม่โดนเลยอะ ตาแรกก็เอาแล้วฮะ what หลังก็มาหลังก็มาเป็นไงล่ะ หลังก็มาเป็นไงล่ะ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ หลังก็มาจ้าโอ้โหได้ที่สิบสองเลยฮะห่างไกลความเป็นจริง ห่างไกลความเจริญด้วย What <laughs> ไอ้คนเดิมเลย อะไรของมันวะ จะยิงแม่นไปไหนเนี่ย อืม อืม ได้ไหม ได้ไหม โดนปะ โอ้โห สิบเจ็ดตัว เสกฮะ ขอล้างแค้นหน่อย วัด กดเล็งทำไมมันไม่นิ่งวะ โดนหัว
Phoenix down.
ใส่ขวาหน้าหลัง <laughs> กำลังจะยิงเลย ดังแปะเลยเมื่อกี้ หัวแตกเลยฮะ อยู่ปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ยอย่าอย่า ไว้ใจใครไม่ได้เลย มีแต่คนเร็วๆ วัด จบตาแรกไปฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สองแล้วกันนะครับผม ถึงเราจะพ่ายแพ้แต่เราก็ได้ยี่สิบเอ็ดตัวอยู่นะ อุ้ย เอาฮะ ตาที่สองเราสุ่มมาเจอด่านใหม่ด้วย เฮ้ย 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 อ้าว ไปไหนอะ วัด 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 แล้วสุ่มมาเจอด่านใหม่ด้วยฮะ มีด่านใหม่ด้วย ด่านใหม่ ด่านใหม่ ยังไม่ค่อยรู้ทางเลย ยังไม่ค่อยรู้ทางก็โดนยิงไปซะ What คิวจอย ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ทางเลยฮะ เนี่ย ทางมันอยู่ไหนวะ อะไรวะ อุ้ย ด่านใหม่ซับซ้อนยังไงไม่รู้ฮะ เนี่ย งง เราอยู่ในนี้ใช่ไหม เออ เมื่อไหร่จะรีเนี่ย เทสนานแล้วนะ โอเคใกล้แล้วฮะ อีกไม่กี่ไม่ไม่กี่วินี่ไง ชำระแค้น ชำระแค้นหนึ่งที อุ้ยหลังเข้า หลังก็ มันเกิดมาใหม่ มันมายิงเราเหมือนเดิม
Remember, nobody's a hero when they're crying for air.
เราได้ด่าน ใหม่ฮะ ก็ยังเป็น
Let's go.
Viper อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ถึงหมดแล้ว โดน โอ้ อุตส่าห์ได้ก่อน ผมว่าเมื่อกี้ผมได้ first blood เลยนะ มันเอา snipe มายิงใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Ended.
เอ็ดเด็ด เฮ้ย อยู่นี่วิวดีจริงเลยฮะ มันไม่ตายวะ อะไรวะ หลังเข้า อย่านะ <laughs> ด่านใหม่งงอยู่ งงอยู่ฮะ ยังงงอยู่ ผมเห็นอยู่นะ ตัวหน้าตัวหนึ่ง ตัวหน้าตัวหนึ่งครับ มีตัวมันนี้ Viper ฮะ Viper มาฮะ จังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้เราชักปืนฮะ ได้ยินเสียงโรยเชือกอยู่ด้านหลัง โรยเชือกอยู่ด้านหลังเรา เลน่า ลงลงมาฮะ เลน่ามา บอม บอมเฟส ลุง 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 เออ สองตัวแล้วว่ะเมื่อกี้ จะได้ห้าไหมเนี่ย คันขาเลย จะเอาห้า เฮ้ย เสก โดน มันโดนตัวหลัง มันโดน มันโดนตัวหลังส่อง โอ้โห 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 <laughs> เปลี่ยนแม็กอยู่เลยเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็น มันดีดไปไหนวะ ฮะ จะดีดไปไหนวะ โดน หลังเรา หลังเรา เฮ้ย มันยิงมาจากไหนวะ หลังเหรอ ยิงแม่นจัง แม่ เสียดายจัง จุกเลยเมื่อกี้ ดังปั้งเลย โดน
Enemy down.
ไอเดบิเจ้า ไอเดบิเจ้าฮะ จังหวะนี้ฮะ ทุกคนกำลังแย่งชิง ความเป็นใหญ่กัน ความเป็นใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เสียง เสียง เสียงมาจากไหนเนี่ย เสียงมาจากไหนเนี่ย เสียงเต็มไปหมดเลย เปลี่ยนแม็กอยู่ สองแล้วนะ ข้างๆหู โอ้โห มันไม่นับต่อวะ ตัวที่สามใช่ไหม โอเค
Down.
ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อยู่ข้างล่างนี่มีตัวหนึ่ง ตาย โดน
Enemy down.
อื้อหือ ที่สามอยู่ฮะ สิบห้าตัว สิบห้าตัว มันจะไวมาก โดน
Killed.
โอ้โอ้โอ้หลัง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  เรารู้ เรารู้เลยว่าฟีนิกซ์อยู่นี่ ที่สามอยู่ ดูเดือด ดูเดือด ดูเดือดเผ็ดมัน
Cypher killed.
ดูเดือดเผ็ดมัน ว้าว เฮ้ย มีคนยิงเรา แล้วเราโดนจริงๆฮะ เกิดมาฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็โดนซะแล้ว มาฮะ ไปต่ออีกฮะท่านผู้ชม มันจริงฮะ นานๆทีเขามาเล่น deathmatch ก็สนุกเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยมีตัวมีตัวโรยมีตัวโรย อยู่ในนี้ในนี้ในนี้ เลน่า นี่ไง
One down.
วันดาว หลังเปล่า ไม่มีนะ เออ เสียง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  เสียงอยู่ไหนอะ เอาสไนส่องอยู่ไหนวะ เฮ้ย ระแวงไปหมดเลย ระแวงระแวง ระแวง ระหวาดระแวง มีแต่เสียงเต็มไปหมดเลยนี่ นี่ไงข้างบนก็เลยเล็งข้างล่างก็จะเล็ง อะไรวะ อยู่เนี้ยพ้นโค้งนี้ไป พ้นโค้งนี้ไปคนเยอะ เกือบจะหมดแม็ก มันเล็งยิงอย่างนี้เลยเหรอ ที่สามอยู่นะ เฮ้ยน้ำไอ้ Viper คนนั้นมันจะได้สามสิบตัวแล้ววะ เฮ้ย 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 อืม เป็นแม็กอยู่เปลี่ยนแม็กอยู่ ใจเย็นใจเย็น เป็นแม็กอยู่จ้า ยิงซึ่งซึ่งหน้า มาฝึกปืนนะแทบนี้ จังหวะนี้ฮะยังอยู่ที่สามอยู่ยังเกาะที่สามได้อยู่แต่ผมจะล่วงแล้ววะ ผมจะล่วงจากที่สามแล้วอยู่บนนี้ อยู่บนนี้ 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 ไปไหนแล้ววะ ไม่ตายอ่ะ ล่วงแล้ว เฮ้ย นี่ไงโดดยิงแบบดิจิตอล มีไหม โอ้โหยิงแบบทะลุ เข้าไปเก็บเลน่าอีกแล้ว <laughs> มันโรยตัวมายิงเลยวะ โอ้โหอย่างเงี้ย Mission Impossible ได้วะได้วะได้วะ นี่ไง ตามจริงไม่ต้องเปลี่ยนแม็กก็ได้นะแต่อยากเก็บเลือดไง เฮ้ยหลังเข้าวะ หลังก็มาเมื่อกี้เสียงมันอยู่ข้างหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังเลยโอ้ยนี่เพิ่งตายใหม่เลยโซว่า อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก กระตุกกระตุกตุกตุกกระตุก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  ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไง
Get out of my way.
มีใครอีก อยู่บน นี่ไง <laughs> นี่ไงเล็งโอ้โหเล็งยิงดีจังเลยเฮ้ยมาว่ะที่สามเหมือนเดิมฮะ อยากขึ้นที่หนึ่งอยู่นะแต่มันก็ยาก คนเขาก็เล่นกันแมน แมนโอ้ยคนนี้เหลือตัวเดียว โอ้ยมันตายว่ะมันตายมันยังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ยี่แปด ยี่แปดแล้ว หลัง อืม ไม่จบ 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 แพ้จ้า <laughs> ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับ Valorant วันนี้เป็นไงบ้างครับผม สนุกไหมครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Cat Order ต้องขอกราบคำว่า บ๊ายบายเหมียว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายครับเหมียว